วันนี้เรามาอยู่ที่กลุ่มนะปลูกผักนะคะ ซึ่งสมาชิกกองทุนเนี่ยค่ะ จะกู้เงินกองทุนพัฒนาบดีมาต่อยอดนะคะ ต่อยอดการปลูกผักนะคะ ซึ่งมีสมาชิกสามคนนี้รวมกลุ่มกันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐยา นุ่นรอดค่ะ
สวัสดีค่ะ พันธิตานาจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สุนาคินชุมทองค่ะ
ค่ะ แล้วก็สมาชิกในครัวเรือนค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลแหลมครับ
ค่ะ แล้วก็นักคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลแหลมค่ะ
สวัสดีค่ะ จิราพรสมเทนค่ะ
ค่ะ สมาชิกที่รวมกลุ่มขอกู้เงินกองทุนนะคะจำนวนเกินสองแสนเนี่ยไปทำอะไรบ้างคะ
ค่าไถ
ซื้อเมล็ดพันธุ์
ซื้อเมล็ดพันธุ์แผงเพาะค่าปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนค่ะ
ค่าปุ๋ย อ่า แล้วก็จำนวนสองแสนบาทนะคะ แล้วก็มาขยายปลูกในพื้นที่อีกยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมคะ
ยี่สิบห้าไร่ค่ะ
ค่ะ ในยี่สิบห้าไร่เนี่ยค่ะ เราได้มีรายได้จะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่คะต่อเดือน
ประมาณห้าหมื่นบาทค่ะ
ประมาณห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะ แล้วก็ผลผลิตเนี่ยค่ะ เราไปขายที่ไหนคะ
แม่ค้าในหมู่บ้านแม่ค้าคนกลางค่ะ
อ่าไปขายตรงกลางแล้วก็ขายในพื้นที่หมู่บ้านแล้วก็ตลาดในอำเภอหัวไทรด้วยใช่ไหมคะที่แบบแล้วก็มี
ขายในหมู่บ้าน ขาย ในอำเภอค่ะ
พืชผักหลายชนิดนะคะ นอกจากตรงนี้แล้วยังมีพวกมะเขือนะคะ อยู่ในโน้นแล้วก็ผักอื่นๆนะคะ ที่ที่เราปลูกอยู่แล้วเป็นอาชีพ
ค่ะมีผักชี
อาชีพหลักของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไปต่อยอดอาชีพนะคะ
ผักคะน้าค่ะ
แล้วก็ การการ แบบเนี้ยทำยังไงคะเราเรารวมกลุ่มใช่ไหมคะเรากู้มาเป็นกลุ่มแล้วก็เราแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบยังไงคะ
ค่ะ ช่วยกันทำมาค่ะแปลงนี้ของคนนี้อีกแปลงหนึ่งไปของคนนั้นค่ะ
ค่ะแล้ว ไม่เรารวมกลุ่มกันคือมาทำด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็หน้าที่ของเราก็คือตั้งแต่
ค่ะ ทำด้วยกัน เตรียมเปิดเตรียมดิน
พรวนดินหรืออ่าเตรียมดินแล้วก็เพาะพันธุ์แล้วก็
เพาะพันธุ์แล้วก็ปลูก
บำรุงอ่าเนื้อปลูกแล้วก็ขายแล้วก็การบริหารจัดการเงินยังไงคะ เงินที่ที่ได้ไปต่อเดือนเนี้ยค่ะ เราบริหารจัดการยังไง
อ๋อ เดือนได้มาก็
ก็แบ่ง
แบ่งส่ง
ให้กับกองทุน
กองทุนสตรี
อ่าที่เหลือเราก็มาแบ่งให้กับ
แบ่ง กับสมาชิกค่ะ
สมาชิกในอ่าแบบเท่ากันนะคะเราลงทุนเท่ากันนะคะ
เท่ากัน
แล้วก็มีการออมไหมคะสมาชิกของ รับทั้งสอง
มีของธกสค่ะ
อ่าธกสแล้วก็คนอื่นนะคะกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านมีไหมคะ
มี มีมีของธกสหมุนเวียน
อ่าสกสหมุนเวียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ว่าไงคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการ ที่มีประโยชน์มากครับให้กับสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน สร้างการต่อต่อยอด
ต่อยอด
ก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่มีโครงการนี้ขึ้น
แล้วก็ขอให้เขามีได้เกิดอาชีพและรายได้ขึ้นนะคะแล้วก็คณะทำงานกับเพื่อน
ครับ
อืมก็ดีค่ะ จะได้มาต่อยอดแล้วก็คนในชุมชนจะได้มีงานทำค่ะ
แล้วเขาทำทำจริงไหมคะ
ทำจริงครับ
ทำจริงค่ะ
เนี่ยก็เห็นอยู่นะ
ครับ
ความจริงนะ
ทำจริงอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
อย่างต่อเนื่องครับ
ปลูกเป็นหมุนเวียนตลอดทั้งปี
ทั้งปีครับ
อ่าปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปีคณะกรที่รับชมคนได้มาดูที่ใช่
ค่ะก็ก็เห็นว่าทางกลุ่มก็มีการดำเนินการจริงนะคะ แล้วก็ มีผลตอบแทนที่น่าจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้นะคะ ก็น่าจะเห็นควรอนุมัติโครงการนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้เป็นการโครงการปลูกผักนะคะ ซึ่งมีรายได้เป็นรายวันก็เป็นโครงการที่ดีนะคะเห็นว่าทำได้จริงนะคะ ส่วนในเรื่องของการ ชำระเงินนะคะ จะต้องชำระเป็นรายเดือนนะคะ ทุกเดือนก็จะชำระต้นพร้อมดอกนะคะ ซึ่งดอกร้อยละสิบสตางค์ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราชำระก็จะลดต้นลดดอกไปนะคะค่ะ
ค่ะก็คิดว่า สมาชิกทั้งสามและคนในครัวเรือนนะคะรับรู้ในโครงการนี้นะคะจะสามารถนำมาชำระแล้วก็ได้เกิดอาชีพเกิดรายได้กับสมาชิกในครัวเรือนค่ะ
สวัสดีค่ะ
การขอรับสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นไปตามนโยบายนครศรีโมเดล สาม เท่ากับสองบวกหนึ่ง สาม หมายถึงผู้นำรับรอง คนในครัวเรือนรับทราบ และกลุ่มมีการออมเงิน สอง หมายถึงพัฒนากรหนึ่งคนต่อหนึ่งโครงการและเป็นโครงการที่กระจายไม่กระจุก หนึ่ง หมายถึงโครงการสามารถชำระหนี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนเน้นย้ำให้กลุ่มดำเนินการตามแผนธุรกิจ และชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดทุกงวดค่ะ